มื้อนี้ที่พาไปเบิ่งไร่ครับ ไปขุดหัวเบิ่งเนาะครับ ว่าที่มีหัวให้เฮากู้บ่ครับสำหรับต้นเดือนหน้าเนาะมันสำปะหลังของผม จะมีพันแปดเก้ากับพันเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์เนาะครับ ส่วนเส้นทางก็นี่ครับถนนสองสองห้าบริเวณบ้านโนนยานางนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะ เพิ่นยังสร้างบ่ทันเสร็จเนาะครับกำลังเฮ็ดเกาะกลางอยู่แล้วก็อีกบ่ถึงเดือนน่าจะเสร็จมั้งครับพอถึงคอสะพานบ้านห้วยตากล้านนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ นี่ทางให้ผมก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่แล้วครับ ไปตามทางลูกรังเนาะครับ ทางลูกรัง ทางขวามือเราก็เป็นป่าอ้อยที่เพิ่นโละมันออกแล้วก็ปลูกอ้อยนะครับ อ้อยเพิ่นก็เกิดดีอยู่แล้วนะครับทรงหน้าตาขึ้นแล้วนี่ นี่ก็เป็นป่ามันเพิ่งปลูกช่วงว่าทันพอสองเดือนละมั้งครับมันบ่น่าว่าพอสองเดือน แล้วก็อีกหน่อยก็มาถึงไร่เราแล้วครับ ถึงแล้วไร่เจ้าของครับ มีแต่โรคใบด่างพี่น้อง หลังจากที่เราขุดหัวพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับบัดนี้เราจะมาขุดหัวมันพันแปดเก้าที่เป็นโรคใบด่างแบบนี้เลยนะครับ ใบด่างตั้งแต่ท่อนพันธุ์ที่เอามาปลูกเลยเนาะว่ามันจะมีหัวให้เราเก็บเกี่ยวในช่วงต้นเดือนกันยานี้บ่เนาะครับ นี่ครับต้นนี้ก็เป็นใบด่างตั้งแต่ท่อนพันธุ์ที่เอามาปลูกเลยนะครับ นี่สังเกตได้ง่ายก็คือบ่มีกิ่งใดที่ที่เป็นใบปกตินะครับ นี่ก็คือท่อนพันธุ์ที่เอามาปลูกนั่นมันเป็นใบด่างตั้งแต่แรกนะครับวันนี้ผมขุดหัวให้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับ นี่คือหัวมันพันแปดเก้าที่จะถึงกำหนดกู้กับช่วงเดือนหน้านี้นะครับ เดือนหน้าต้นเดือนหน้าเนี่ยผมจะขุดออกนะครับ เพื่อจะปลูกใหม่เว้าเรื่องผลผลิตนะครับเว้าเรื่องขนาดของหัวของปีนี้ผมยังบ่เป็นที่พอใจปานใดเพราะว่าหนึ่งก็คือหัวบ่ดกครับสองก็ขนาดของหัวอย่างน้อยๆต้องได้แบบนี้ทุกหัวนะครับ ทุกหัวสม่ำเสมอกันทุกหัวเลย แต่ว่าปีนี้ผมเฮ็ดบ่ได้เนื่องจากอีหยังว่าที่อันดับแรกก็คือเกิดจากสภาวะแล้งที่ยาวนานนะครับ ยาวนานอีหลีปีนี้ห้าถึงหกเดือนเลยครับปีนี้ปกติฝนต้องลงมาช่วงเดือนมกราหรือว่าช่วงกุมภาให้จากรอบนึงนะครับฝนลงมาถึงจะตกบ่แห้งนะครับ แต่ว่าขอให้มันตกมา อันนี้บ่ตกมาจักหน่อยพี่น้อง มันก็ส่งผลให้การสร้างหัวของมันเฮานะครับ มันก็บ่ได้ตามเป้าที่เฮาวางไว้นะครับ ปกติหัวก็ต้องดกกว่านี้นะครับ ดกกว่านี้ แล้วก็ขนาดของหัวก็ต้องสม่ำเสมอกว่านี้ อันนี้ความชื้นในดินบ่มีห้าหกเดือนพี่น้อง ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แล้วก็ปีนี้ก็บอกเลยว่าแปลงใดก็คือกันนะครับ ในเขตบ้านผมเนี่ย เพิ่นบอกเลยว่า ปีนี้ขี้ไล่กว่าทุกปีนะครับขี้ไล่กว่าทุกปี มันแรงคักโคตรนะครับ นี่ก็คือขุดหัวให้พี่น้องเบิ้งนะครับพันแปดเก้า ผมจะขุดเดือนหน้านี้แล้วนะครับต้นเดือนหน้านี้แล้ว ว่าหลังจากที่ผมขุดพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ให้เบิ้งแล้วนะครับ ที่อยู่ติดกันนี้ละ อันนี้มาขุดพันธุ์แปดเก้าให้เบิ้ง สำหรับคลิปนี้ก็ที่ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาเบิ้งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ